กำลังจะไป
นี่ก็ได้เหลืองเพราะว่าอยู่เซรีอยู่นะ
วัดคำชะโนด
เขา
นี่
สีมันก็ออกเหลืองๆนะ
ไปดู เส้นทางกันนะครับ
มีเหลือง
นี่แล้วมันกินมันเส้นใหญ่ๆหนาๆเนาะ
กล้าน้องกล้าทำไมมันเส้นอย่างนี้ล่ะ มันไม่อร่อยเลยนะท่านนะมันต้องเส้นใหญ่ๆเหลืองๆดิ เดี๋ยวจมไปแล้วให้กินจมไป พอกินซอย ถ้าเส้นใหญ่ๆน้องกล้ากินหมดแล้ว
น้องก้ากิน เส้นแบบนั้นไม่ได้
อุ่นไข่หมุนเอาบ่
นี่นะครับทุกคน ทางไปคำชะโนด ตะกี้แวะกินก๋วยเตี๋ยวนะ
คลิปรีวิว
นี่ เดี๋ยว นี่
ไปถ่ายคำชะโนดนู่นนะมาถ่าย
กระทายอยู่นี่ ทายอยู่นี่
แล้วก็บรรยายให้เขาฟังด้วยทำคลิปยาวๆอย่าทำคลิปสั้น
โอเค แล้วก็ลง
ลง TikTok ด้วยนะจะได้ เผื่อมัน
TikTok ทำไม่เป็นแต่ YouTube ทำเป็น มี YouTube อยู่
ขึ้น100 ล้านวิวจะได้เงินเยอะ
มี YouTube เป็นของตนเองอยู่
เส้นบุรี
ตอนนี้ผู้ติดตาม 47 คนแล้ว
โอ้โห เยอะแล้วเยอะแล้ว
น้อย
อะไรอีกแหละอะไรอีกแหละอะไรอีกแหละเห็นเสื้อผ้าไม่
นี่นะ
พ่อยายนักออกตลาดขายบ่
ได้เลย เฮ้ยพอยายหนักยายหนักเห็นเสื้อผ้าบ่ได้เนี่ย อุ้ยอุ้ยคุณน่ะประคองแข็งกับมี ลองคงแข็ง
นี่มีแต่
ยายหนักเห็น
ที่ขายของ
เสื้อผ้า
ที่ขายของเต็มไปหมดเลย
เอาป้าเพิ่นเขายังอยู่ดีที่หลังไม่ยัง
อยู่ตลาดนัดบ้าน
ไปคำชะโนดก่อน
เอ้ยว่าอยู่ดีข้าวยัง
พาไปเดินยูดีแล้วก็ไปกินหมูกระทะ
คุณเกินน้อย ก็คือปีกันแม่นปั๊บ
นี่
จะได้เลือกเสียผ้าให้บ่เนาะมาแลกกลับมาไปอยู่
โอ้ยายหนุ่ยจะคานจะคาน
อันพร้อม
มันบ่ได้
ไปขายไป
ไปขาย
ช่วงนี้
นี่นะคะ
โอ้ยอย่างมาแพงผูกแพงบาททองปีนี้นะ
ไปถึงนี่หลัก
นะครับ ขายด้านหลังอยู่
ที่ว่าเข้าไปดู
ชามีนามเอ็กเอวากาวากาเอ
ยามมันขึ้นภาคซื้อยามมันลงภาค
โอ้ย
ขาย
ขอโทษนะครับทุกคน
ยามมันลงซื้อไว้มันยามมันขึ้นมาขายมันบ่
กดติดตามให้ผมหน่อย กดติดตามให้ผมหน่อยนะ
บ่เป็นจังซั่นโอ้ย ไอ้ช่องเป็นเป้าภาคกันยามเป็นสื่อ
ใครกดติดตามให้ผมผมจะกดติดตามคุณคืน
ของ
ผมจะติดตามคุณคืนถ้าคุณไม่มี YouTube
มัน 15,000 เนาะ ขายได้ 15,000มันยังมันขึ้นเป็นบ่
ผมก็จะ
วันนี้ไว้
ถ้าคุณมี TikTok ผมก็จะไปกด
50 ตังค์แทบ 20,000 เนาะ
ติดตาม TikTok คุณนะ
บาทละ30,000 กว่า
ใครกดติดตามไหม เอาเยอะๆเลยให้ถึง100,000นะ
ก็40,000
ใส่หน่องแต่ บ้านไหนบ้านดุงไหนบ้านทิกเกอร์
รู้แล้วเนาะ
ไม่มีคำว่าบ้านดุงเลย ถ้าเป็นบ้านดุงอ่ะบ้านดุงเป็นบ้าน
เปลี่ยนบ่ได้
เพื่อนน้องก้าวนะ บ้านดุงอ่ะเพื่อนน้องก้าวเกิดอยู่บ้านดุง
ฝากคุณเขา
เอาเจ้ามา
โห ตอนนี้หลับไปหนาวกว่า ไม่ได้ใส่เสื้อแขนกันหนาวมาเลย เอาตอนนี้ร้อนละ ทำให้มันเอ้ย บรรยากาศสบายสบาย จะใส่นิดนึงนะ ทุกคนผมมีช่องหนึ่งมาให้ จะมาให้คนดู ก็คือ
เกลือก็คือ
ช่องดอนบอสโกวาไลตี้ เป็นโรงเรียนของผมแล้วก็ฝากไปดูช่องครูสมชัยไตรทวีด้วยนะ
สั้นๆ
เป็นครูศิลปะห้องผม ซึ่งช่องผมเคยถ่ายไปแล้ว น่าจะรู้หน้านะว่าหน้าเป็นยังไง
โอ้ยมันบอกง่ายดอกเห็นบ่ไปเอาเขาจะพา
โอเคนะครับ
ไปกินเฮ็ดดูดี
นี่
ไปหลายงาน
บรรยากาศ
ไม่
สบายสบาย
ไปหยังเสียไปหยังกระโดด
สบายสบาย
เขาเอาไปไว้จน
โอ้ย
สบายไปเลย
เออเพียนนักหน้าเขาบอก
สบายสบาย
คนขาวลูก เออ หวานเย็น
นี่ทุกคน
ลูกไปมันลงน้ำไปขึ้นมา
ป้าใกล้จะถึงยัง
แล้วอีก10 กิโล
โอเค เหลืออีก10 กว่าโลนะครับ ต่อไปเลย นี่ก็จะเห็นรถสัญจรผ่านไปมา ครับ เดี๋ยวผมขอซูมแม่น้ำนะครับ เฮ้ย แหลกนิดเฮ้ย ขอโทษนะครับทุกคน ที่ทำให้คลิปไม่ดี
ทะเลนะทะเลนะ
เอ้ย ตรงนี้เหมือนแถวบ้านผมเลยนะ ไม่ใช่
เฮ็ดดีๆเด้อยายเบิ่งของน้องเต้าเทียเด้ มันดีดี ไปกันนั่งเบิ่งกันหัวเราะนั่งนก
มีเติมเราไปเลี้ยงน้องเขาหรอกค่ะ ป้าไปเลี้ยงน้องให้เขาบ่ได้
มี เมษา พ่อเอกกับแม่ก้างจะมาน้องจะมา เมษาวันสงกรานต์
นี่จ๋า โอ้ ว้ายปวดข้างเดียวยังเสือ
โอ้มีจักรยานยักษ์ด้วย เนี่ยจักรยานยักษ์ ใครจะปั่นได้
เล่นสร้างไหนไปกิน
ดูด้านหลังดีกว่านะ นี่ เขา ตะกี้ข้ามก้อนหินหรือเปล่า
คุยได้
ข้ามตรงไหนนี่แหละครับ
เฮ้ยไปแล้วครับ
ก็ เนี่ยก็จะเจอโรงเรียน
ได้เห็นอยู่เด้อวันนี้คำชะโนดนะ
หยุดแล้วนะคะ หยุด
มา
ปี๊ดเลย
ยังไงบ่หอดจ้าเทื่อ มาหอดเพิ่นจักเทื่อ มาเป็นโผเขา พลิกใส่รถตับหมดแต่สามตัวเฮ้ยก็สิลากกัน บัดนั้น เอ้ยตาได้ตาไว้เสียได้หมด ดวงไปดวงมันอุ้ย ดวงปังปังปัง
Akoda po bola mungo bola te Isa temple you are Zalem Isa temple you are Salem
ในฝันมันเป็นอย่างแจ้งจำบ่ได้
ให้ดูข้างหน้านะครับ
ฝันเห็นได้เบิด
ให้ดูสองหน้า
ตัวจื้อบ่ได้เด้
ข้างหน้า
ตื่นมาเช้ามาก็ลืมอีก
สองหน้าโอเค
ตายก็สนุกก็บอลเนี่ยสนุก นอน
ได้แล้วเขียนต่อเลยแม่นวะ
ลืมแล้วเนี่ย วัน
นี่นะครับผม
ข่าวลงมาเขียวได้เลย
หันหน้าไปทำไม
ยังอีก
หันหน้าไปทำไม
เออ ทั้งหน้าผิดสองผิดสองหน้าถือสองตัวมาผิดตัวที่สาม
ไปนะครับทุกคน ทุกคน
ทั้งท้ายถือเบิดเป็นของหัวโกงเนาะ
มานะครับ
บ้า โกง
ท่องเที่ยวกันต่อ
เก่ง คือ มานี่โกงไปมาสองโต
อูเซ่
สองโตสัตว์
เติมที่มือ
ตุย
ไปเลย
มัน
10 กิโลผ่านมา
โอ้ยมาอีอ่อนอีหยัง
ก็จะคำชะโนด แล้วนะครับฟู
โอ้ย
เออ มันบ่มีงามเนาะ
หยุดนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นไม้เนาะ
เอามาทับ
ล้างรถบ้างล้างรถบ้าง
โอ้
เอามาทับข้อน้องกาวเห็นไหม
ล้างรถบ้างแย่ได้ล้างรถบ้าง
ขอทางทายนะครับ
ว่าจะเอาไปเอาแถวขอนแก่นซะจะไปอยู่
ขอทางทายนะครับ
อย่ามาเอาไก่บันนี้พอว่าสิ
นี่นะครับ
มันงามเลยอยู่คุณมันบ่งาม
ขอทางทายนะครับ
คนเอาเบิ่งแนว
เอา ไม่เนี่ย
บายสีเขาเจ้าเนี่ย
ขอทางทายนะครับ
เอาหมดแล้ว
ซื้ออยู่บ่ไปไหวอยู่บ่
โอ้ย
น้องก้าวเห็นไหมฝั่งนี้นะที่เขาขายบายสีนะ
เห็น ขอซื้อพญานาคได้ไหม
โอ้ข้างในเขาก็มี
เออ
ขอองค์ใหญ่ได้ไหม
โอ้
เขาก็กลัวให้คนไปซื้อของเขายังสี่แหละเนาะ
ขอองค์ใหญ่ๆได้ไหม
ซื้อในวัดก็มี
ฮันแน่
ไม่ต้องเอาใหญ่หรอกมันเป็นขยะ
อืมเมียนอยู่
ไม่เอากลับมาด้วยเห็นไหมขยะมันล้น
อันนี้แหละมันก็
เอา ขอองค์ไง
เรามาเอาใจมาไหว้ไม่ต้องเอานี่ไปไหว้หรอกเอาใจมาไหว้ก็พอ
เออ เออ มันอยู่ในใจเขาในศรัทธาอยู่ในใจเขาดอก
อาโกดาโพบุยหา บุลาบุลาเซอิไตไอตะอะตะ
อะไรเราเลย ดูไปอย่างนี้
ใกล้จะถึงเวลา ที่เรา
อืม
จะได
มัน้เป็นวันหยุดนะ
ขึ้นบนเขา ลดความเร็ว 300 มิลลิเมตร
บริยาน
องค์ใหญ่ๆครับใหญ่มากๆเลย
ซอยอีหยังล่ะบ่เบิ่ง
โอ้
แย่ไข่มดแดง
นี่ มีลูกด้วย
บางคนเราอยู่
อากดก็ใหญ่
มาเรียนเป็นปวด ฝนตก
แล้วก็มีแผลนะ มีแผล จากการเตะบอล
มันเป็นคนเยี่ยม
โดยไม่ใส่รองเท้า
ผู้ใดมีสวนใหญ่ๆเขาก็สิแย่เขา
ถึงเวลาที่เราจะได้เจอ
มันมีใครอยู่ว่าจี มันมีใครอยู่ว่าจี
เขาเลี้ยงเนี่ย
นี่ไง อาโกดาบอ โอ้ย เขาถ่ายตรงนี้ละงาน เฮ้ย อยากอาโกดาโกปุยะหายเลย ขอดูแบบรอบข้างนะครับ ด้านเราเอง ด้านขวามือ ขอถ่ายแบบรอบข้าง
ก็อยู่ว่าที่บ้านไว้แต่ว่าลังนอนรับ
ปิดครึ่งหน้าปิดครึ่งหลัง ปิดครึ่งหน้า นะนะนะ ให้ดูบรรยากาศสีนะ ปุ๊บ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  เดี๋ยวจะมีอีกคลิปนะ รอเดี๋ยวก่อน
มองเห็นไหมครับ
เอ้าเฮ้ย
ตามฟ้า
โอเคนะครับแค่นี้
อืม
เดี๋ยวตอนอยู่ที่วัด เดี๋ยวจะถ่ายลงอีกที แค่นี้ก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยว
บ๊ายบาย